สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เตรียมรับความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝันนะคะ จะมีความโชคดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะใช้ไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ อืม King of Cups นะคะ ไพ่แปดถ้วย Temperance อ่า Page of Wands นะคะ สองดาบ Lover นะคะ หกถ้วย Justice King of Swords นะคะ อ่า แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่อัศวินไม้เท้า ชาวราศีสิงห์ คุณจะมีความฮึกเหิมนะคะ มีกำลังใจที่ดีมากยิ่งขึ้น ในการอยากจะสร้างความสำเร็จ สร้างความก้าวหน้า เหมือนคุณ อาจจะได้รับเหมือนเป็น passion ใหม่ๆ แรงบันดาลใจดีๆ ในการอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จมากขึ้นก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การทำงานที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้น ทำงานสำเร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้นะคะ อาจจะได้รับการผลักดันที่ดี ได้รับการโปรโมท ทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่น ได้รับการยอมรับมากขึ้น ปัญหาการทำงานที่ทำให้คุณปวดหัวนะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้น คุณ คิดหาวิธีแก้ไขการทำงานต่างๆได้เป็นอย่างดี มีประสบการณ์ทำงานเพิ่มมากขึ้น เหมือนคุณ จะมีความเก่งนะคะนะเก่งจนสามารถที่จะสอนงานคนอื่นก็ได้ รวมถึงใครที่อาจจะกำลังมองหางานใหม่นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้เจองานที่มัน เหมาะสมกับความสามารถของคุณ เป็นงานที่ดูจะมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามากกว่า งานเดิมก็ได้นะคะแต่ว่าใครที่อยากจะหางานใหม่ก็ต้องอให้ได้งานใหม่ชัวร์ๆก่อนนะอย่าเพิ่งใจร้อนออกจากที่เก่านะคะนะก็จะ อาจจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาด้วยมีไพ่ King of Swords นะคะจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเป็นผู้นำมีอำนาจมีการเพิ่มพูนบารมีมากยิ่งขึ้นไปไหนมาไหนมีแต่คนนับหน้าถือตานะคะหรืออาจจะได้แสดงภาวะของการเป็นผู้นำการเป็นหัวหน้ามีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่ดูสูงส่งมากขึ้นแต่ยิ่งสูงนะมันก็ยิ่งหนาวเราอาจจะเกิดความกดดันตัวเองหรืออาจจะต้องทำงานภายใต้ความคาดหวังความกดดันต่างๆนะคะเราก็จงทลายความกดดันนั้นออกไปแปลเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจจะดีกว่านะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แล้วยิ่งช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเป็นใจนะความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นทำอะไรก็ดูราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะอะไรที่มันติดขัดมันก็ผ่านได้นะผ่านฉลุยหรือปัญหาต่างๆนะคะที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นคุณสามารถเคลียร์จบได้ในบางครั้งเราอาจจะต้องไปรับงานนะต่อจากคนอื่นอย่างเช่นคนอื่นอาจจะทำไม่สำเร็จแล้วเราก็เหมือนไปสานต่อไปทำต่อนะก็สามารถที่จะทำงานนั้นนะให้บรรลุเป้าหมายนะแล้วก็เกิดผลสำเร็จที่ดีมากๆนะคะเป็นดวงชะตาที่จะได้รับความยุติธรรมนะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะหากคุณถูกเอารัดเอาเปรียบถูกใส่ร้ายในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำหรือหากมีเรื่องของคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลถ้าคุณนะไม่ได้เป็นคนทำผิดนะคะยึดถือความถูกต้องมาโดยตลอดความยุติธรรมก็จะบังเกิดขึ้นนะกับชาวราศีสิงห์อย่างแน่นอนนะคะหรือใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายอาจจะเป็นทนายความอัยการผู้พิพากษาหรืองานที่ เป็นลักษณะของการตัดสินการแข่งขันเป็นกรรมการก็ได้นะคะก็ต้องมีความยุติธรรมไม่ลำเอียงนะก็จะทำให้คุณได้รับคำสรรเสริญเยินยอได้รับการยอมรับมากขึ้นแล้วก็ขอให้คุณซื่อสัตย์กับอาชีพของคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องไว้นะถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องตลอดไปชีวิตมันก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะรวมถึงความโชคดีต่างๆก็จะอยู่เคียงข้างคุณด้วยนะคะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่อยากเจอนะปรารถนาอยากเจอใครก็อยู่ๆได้เจอแบบบังเอิญก็ได้นะคะอาจจะเป็น เพื่อนเก่าสมัยเรียน คนที่เราเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย คนคุยเก่าแฟนเก่าก็ได้นะคะ หรือคนที่อยู่ไกลอาจจะติดต่อกลับมาทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้น อาจจะกลับมาเป็นเพื่อนมาสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันก็ได้นะคะหรือคุณทะเลาะ กับใครมีปัญหาไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นกับคนในครอบครัว กับคนรัก กับเพื่อน ก็อาจจะถึงคราวที่ได้หันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน กลับมาเป็นเพื่อน กลับมาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมากขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการขอคืนดี การปรับความเข้าใจนะ การพูดคุยที่จะ สร้างความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ อะไรที่สามารถให้อภัยกันได้ อโหสิกรรมกันได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ก็จงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนั้นไว้ โดยเฉพาะถ้าเป็นคนในครอบครัวนะ ทำดีต่อกันไว้ อะไรที่มันเป็นปัญหาก็ขอให้เปิดใจคุยกันนะ สามารถคุยกันได้ แล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ มีไพ่ Lover แน่นอนเลยว่านะ ก็จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นของหนุ่มสาว หรือของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะคะ ยิ่งถ้าเป็นคนโสดนะ ก็มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกสเปคนะ คนที่ถูกใจคุณไปซะหมดเลยนะคะ หรือไม่อาจจะมีคนมาแอบปลื้ม แอบชอบคุณก็ได้นะ อยู่ๆก็มีคนมารัก มีคนมารู้สึกดีด้วยนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะ ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีแต่คนอยากรู้จัก มีแต่คนอยากเข้าหามากขึ้นนะคะ แต่เราก็ต้องดูคนให้ดีๆด้วย มันก็มีหลากหลายแบบที่เข้ามาในชีวิตของเรานะ ที่รักจริงหวังแต่งก็มี ที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ก็เยอะนะคะ ก็ต้องมีสติให้มากในการเลือกคบคน หรือถ้า อาจจะ รู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ อันนี้ต้องระมัดระวังตัวให้มากนะคะนะไม่รู้ว่าโปรไฟล์กับตัวจริงนี่คนเดียวกันหรือเปล่านะคะ เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราก็ต้องพยายามระมัดระวังตัวด้วย ให้ระยะเวลาช่วยพิสูจน์ใจคน ก็จะทำให้คุณได้เจอคนที่ดี เจอคนที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริงนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องของความรักนะเข้ามาในช่วงนี้ ทำให้หัวใจคนโสดพองโต ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อาจจะมีความโชคดีจากความรักที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ หรืออาจจะมีช้อย มีข้อเสนออะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องเลือกนะคะ ก็อาจจะเกิดความหนักใจนะ เหมือนอาจจะ รักพี่เสียดายน้องนะไม่อยากเลือกก็ได้แต่ถ้าเราต้องตัดสินใจเลือกในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ขอให้เลือกด้วยเหตุและผลแล้วก็ความถูกต้องนะคะแล้วก็ดูด้วยว่าสิ่งที่เสนอมานั้นมันถูกต้องหรือเปล่าถูกกฎหมายหรือเปล่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดนะรีบปฏิเสธไปเลยนะคะมิฉะนั้นนะอาจจะมีปัญหาตามมาได้เป็นดวงชะตาที่กำลังเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรืออาจจะเป็นการใช้ชีวิตที่มันเปลี่ยนไปก็ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ความชอบนะการใช้ชีวิตต่างๆนะคะซึ่งมีแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีขึ้นคุณอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีวุฒิภาวะที่โตขึ้นก็ได้นะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงนั้นมันอาจจะทำให้คุณต้องปรับตัวต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตัวเองก็ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณเติบโตมากยิ่งขึ้นมีการบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆหากคุณกำลังซุ่มนะทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะก็เป็นสัญญาณข่าวดีที่สิ่งนั้นมันกำลังจะส่งผลดีมีแนวโน้มที่คุณจะทำสำเร็จแล้วก็ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ใครที่มีไอเดียอะไรที่ดีมีสิ่งที่อยากจะลงมือทำแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่มันทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอาจจะด้วยความกลัวความคาดหวังต่างๆหรือบางท่านอาจจะรอให้พร้อมก่อนก็ได้นะคะซึ่งอยากจะบอกว่าความพร้อมเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเราไม่จำเป็นว่าจะพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยลงมือทำเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะถ้าไม่เริ่มนะชีวิตมันก็อยู่เหมือนเดิมตลอดไปนะค่อยๆเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะยากในช่วงแรกๆแต่ถ้าเราไม่เปิดใจทำนะเราก็จะไม่รู้นะคะอุปสรรคปัญหาที่เราเจอเจอในระหว่างทางนั่นแหละที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นเติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยแล้วก็มีดวงที่จะได้ดิบได้ดีจากการทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจก็ได้นะคะอาจจะบริษัทส่งตัวไปอบรมไปฝึกฝนในทักษะอื่นๆหรือเป็นตัวคุณก็ได้นะที่อาจจะลงเรียนคอร์สสั้นๆเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถอาจจะเรียนด้านภาษาด้าน ไอ ที เทคโนโลยีต่างๆนะสมัยนี้ก็ ด้านสื่อออนไลน์ก็หลากหลายนะคะ แถมยังเป็นช่องทางในเรื่องของการหารายได้เพิ่มขึ้น มันเติมเต็มความรู้อยู่เสมอ มันจะเพิ่ม ช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นดวงชะตาที่กำลังจะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี อะไรที่มันไม่เหมาะสมกับเรา ไม่คู่ควรกับเรา ถึงคราวที่สิ่งนั้นจะออกไป แล้วก็โชคชะตาจะนำพาคุณไปเจอสิ่งที่ดี ไปเจอสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณสามารถ move on จากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณทุกข์ใจกังวลใจก็ได้นะ แล้วก็มาอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นก็ได้ เหมือนคุณได้ออกจากขีดจำกัด ออกจากเซฟโซน ออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนี่ยวรั้งความสำเร็จของคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นเราก็อย่าไป ยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ ถ้าเรามัวแต่ยึดติดเราอาจจะไม่ได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตก็ได้ มันเหมือนปิดกั้นความสำเร็จ ปิดกั้นโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่มันจะเข้ามาก็ขอให้ พยายามเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ลองทำในสิ่งที่มันท้าทาย ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณไม่เคยได้มาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มีดวงที่จะได้รับความเมตตาอุปถัมภ์ที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้โอกาส เข้ามาช่วย โปรโมทหรือช่วยหนุนนำทำให้คุณ ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้น มีปัญหาอะไรติดขัดอะไร ถ้าเราไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเราเอง เราอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี อาจจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่นะพี่ป้าน้าอาของเรา หรืออาจจะเป็นหัวหน้าของคุณก็ได้นะคะ ปัญหาบางปัญหาเนี่ยถ้าเราไม่สามารถแก้ไขได้ตัวเราเอง เราก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ก็จะทำให้ปัญหานั้นมันก็คลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะ แต่คุณก็โชคดีอย่างหนึ่งว่ามีคนคอยอยู่เคียงข้าง คอยช่วยเหลือ คอยดูแลนะ คอยอาที่จะ เข้าใจคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นความโชคดีมากๆนะ มากๆนะคะ ใครที่ดีกับเราอย่าลืมนะ ทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากยิ่งขึ้น ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ เงินทองไหลมาเทมา เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ